แม่ถามอังไลอะไว้ใจได้ไหม ถ้าแม่ต้องให้เฝ้ามารวยเนี่ย คิดว่าทำได้ไหมมีความสามารถพอหรือเปล่า เพราะว่าแม่ต้องออกไปซักผ้าน่ะมีความสามารถพอไหม คิดว่าตัวเองมีความสามารถไหมเอาดีๆคิดว่าทำยังไง จะเฝ้าให้แม่ได้ไหมถ้ามารวยตื่นแล้วก็คานลงนี่คือเห่าเรียกเลยนะ ได้ปะ คิดว่าทำได้ไหมเพราะใบเตยเขาไม่มั่นใจใบเตยเขาไม่มั่นใจ เขาบอกเขาไม่มั่นใจเลยเขาบอกว่าตัวเขาเองเขาจะแย่เหมือนกันเขาไม่มีความมั่นใจเขาว่าอย่างนี้ แม่ก็เลยคิดว่าลูกสาวแม่เนี่ยเก่งกว่าใคร มั่นใจไหมอังไรมั่นใจไหม มั่นใจหอมทีนึง มั่นใจปะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกัน แย่เลยถ้างั้นแย่เลยมารวยต้องเข้ากรงอะดิใช่ปะ แม่ต้องคอยดูเองอ๋อแม่ต้องคอยดูเองโอเคโอเคโอเค โอเคนะอังไรช่วยแม่ดูนิดนึงแป๊บเดียวเองแม่เอาผ้าไปซักแป๊บนึงนะหอมหอมหอมที่หอมหอมมันกำลังใจหมาเหม็นว่ะ